ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับ ทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับท่านไหนนะที่ใช้นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ แล้วก็ใช้ร่วมกับเจ้าตัว พวกแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ในการใช้งานนะครับ หัวใจหลักอย่างที่เคยได้กล่าวไปนะครับ ในการใช้งาน เราทำยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ หรือระบบ สี่ เอส ลิเธียมฟอสเฟต ก็จะมีในส่วนของแรงดันนะครับ ตามที่เห็น ในตอนนี้ สามจุดสี่สาม สามจุดห้าสอง สามจุดสี่ศูนย์ สามจุดสี่หนึ่ง ก็จะเห็นว่ามีเซลล์หนึ่งนะครับที่มีแรงดันโด่งขึ้นมานะในช่วงที่แรงดันแบตเตอรี่ใกล้เต็ม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ระบบ สี่ เอส ซึ่ง Control Charge นะครับ เอ็ม พี พี ที รุ่นนี้ก็จะ ตัดการชาร์จอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับนะ ก็จะชาร์จไปเรื่อยๆ จนกว่า กระแสจะหยุดไหลนะครับ กระแสชาร์จตอนนี้ตอนนี้ก็เป็น ช่วงเวลาบ่าย สี่โมงนะครับ สิบหกนาฬิกา กระแสชาร์จอยู่ที่ สามสิบเอ็ด แอมป์ นะครับ พอดีผมพักชุดหนึ่งเอาไว้นะเนื่องจากถ้าชาร์จที่กระแสสูงนะครับ ระบบของเขาเนี่ยก็จะมีการตัดต่อนะครับ เพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่จะไม่อัดกระแสแบบต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราลดกระแสให้พอเหมาะนะครับ นะการชาร์จนะก็จะไม่ไม่ถูกตัด ไม่ถูกขัดจังหวะนะครับนะ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นอย่างนี้จะแก้ยังไงนะครับ ก็ ง่ายๆครับ วิธีการก็ติด Active Balance เข้าไปช่วย นะครับนะจากที่ผมใช้ในระบบ สี่ เอส หรือระบบ สิบสอง โวลต์ก็ถือว่า ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้ระบบ แปด เอส สิบหก เอส นะครับ หรือระบบ แรงดันสูงกว่านี้นะก็ลองนำตัวเจ้า Active Balance นะครับ เข้าไปติดตั้งดูนะครับ ถ้า เป็น Active Balance รุ่นเล็กนะครับ ก็จะเป็นแพ็คเล็กพวกนี้ นะก็จะติดขนาด หนึ่งจุด สอง แอมป์เข้าไปนะจะเห็นว่า Active Balance ของแต่ละแพ็คก็ ก็จะเริ่มทำงานนะครับ จะเห็นไฟติดกระพริบ นะบอร์ดนี้ก็ติดค้างถ้าติดค้างก็คือ มีการบายพาสหรือมีการเกลี่ยแรงดัน นะไม่ไม่ไม่ใช่บายพาสนะครับ เป็นการเกลี่ยแรงดันนะในแต่ละเซลล์เนี่ยมีทั้งหมด สี่ เซลล์มันก็จะเกลี่ยให้แต่ละเซลล์นี้แรงดันใกล้เคียงกันมากที่สุด นะครับนะเพราะว่าถ้าหากเซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะโดนถลุงชาร์จโดนถลุงใช้งาน นะเราจะเห็นสภาวะไฟติดค้างนะครับเหมือนอย่างบอร์ดนี้นะครับ หรือติดกระพริบในลักษณะแบบนี้ก็คือในกรณีที่การชาร์จนะครับ แบตเตอรี่มันใกล้เต็มเท่านั้นเราถึงจะเห็นปรากฏการณ์นี้ อีกกรณีหนึ่งนะครับเราจะเห็น Active Balance ทำงานนะ ในลักษณะกระพริบหรือติดค้างแบบนี้ได้ก็ ในกรณีที่เราใช้แบตเตอรี่เนี่ยจนไปถึง จุดต่ำสุดนะครับนะของ ของแบตเตอรี่นะครับก็คือแรงดันต่ำนะครับนะก็จะทำให้ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันเริ่ม เกิดความไม่เสถียรขึ้นใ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 นเซลล์แต่ละชุดแล้วนะครับ อ่าก็จะเป็นข้อสังเกตนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากรู้ว่า Active Balance มันทำงานตอนไหนติดตั้งไปตั้งนานนะครับ ชาร์จให้ถึงขีดสูงสุดแล้วก็ใช้ให้ไปถึงจุดต่ำสุดต่ำสุดก็ อยู่ประมาณ สองจุดห้า โวลต์ต่อเซลล์นะครับ สองจุดห้า โวลต์ต่อเซลล์ก็คือ สองจุดห้า นี่ถือว่าต่ำมากนะครับ นะ สองจุดหก สองจุดเจ็ดห้า อะไรประมาณนี้น่าจะพอดีนะครับน่าจะพอดีก็คือถ้าเป็นแรงดันรวมก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด โวลต์ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบสอง โวลต์ก็ถือว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ อ่า อ่าพอที่จะ ใช้งานได้นะครับแต่ถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าจะเกิดความไม่เสถียรขึ้นเยอะเยอะมากเลยนะครับจะแตกต่างกันเยอะมากเลยยิ่งถ้าเราไม่ได้ติดตั้งเจ้าตัว Active Balance เข้าไปนะปัญหาในส่วนของอ่าแรงดัน ที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ติดตาม SEMI LAB อยู่นะครับ ก็ชาร์จไปเรื่อยๆนะครับเครื่องเขาจะ ควบคุมอัตโนมัติเองนะครับกระแสชาร์จอยู่ที่สามสิบ แอมป์นะครับตอนนี้ผมพักชุดหนึ่งเอาไว้ นะ แผ่นโซลาร์เซลล์เข้ามาสามชุดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับแสงนะครับถ้าวันไหน ฟ้าฝนนะครับหรือท้องฟ้ามืดครึ้มก็เอาชุดหนึ่งนี้ขึ้นช่วยได้ นะก็ก็จะพอ ทำให้นะครับกระแสชาร์จรวมเนี่ย มันเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้วันนี้ได้แล้วสองร้อยสิบสี่แอมป์นะครับสองร้อยสิบสี่แอมป์ อ่า อ่าซึ่งในการใช้งานนะครับระบบโซลาร์เซลล์ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ทั้ง ใช้งานนะครับแล้วก็ทั้งชาร์จไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือที่เจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ นะครับที่กำลังทำงานอยู่นะทั้งพัดลม หนึ่งตัวนะครับ อ่าแล้วก็ตู้เย็นนะครับตู้เย็นตอนนี้ standby run กันยาวๆทั้งวันนะครับวันไหน ที่มีแดดท้องฟ้าไม่ปิดไม่มืดครึ้มนะเราก็จะใช้งานอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้คือแรงดันนะครับ ที่ control ชาร์จนะครับนะ สำหรับโหมดการใช้งานตัวนี้ตั้งโหมดได้นะครับ เลือกโหมดเป็น ลิเธียมนะครับ ซึ่งลิเธียมในที่นี้เป็นระบบ สิบสองโวลต์นะครับ ระบบ สี่ เอส นั่นเองของลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ก็พอดีเลยที่ผมใช้งานก็เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลงตัวนะครับ จากที่ใช้งานมาก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเสียงนะครับที่ได้ยินตอนนี้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลย ตรงนี้จะเป็น เสียงของพัดลม นะครับ ตัวนี้มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ เป็นขนาด หกสิบ แอมป์ก็ถือว่าโอเค เอส อาร์ เอ็น อี นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ